รถของคุณพัง เพราะอายุบางทีมันอาจจะไม่ใช่ เพราะจากประสบการณ์ของช่างและผู้ใช้รถจริง มีพฤติกรรมเล็กๆที่คนไทยทำซ้ำๆ จนรถพังโดยที่ไม่ได้รู้ตัว วันนี้เรื่องรถเรื่องเล็กจะพาไปดูถึง ห้า พฤติกรรมสุดพังที่ต้องเลิกให้ไวที่สุดก่อนที่รถของคุณจะลาโลกนี้เร็วเกินวัย ขับออกตัวแรงตอนเครื่องเย็น เครื่องยนต์ตอนเพิ่งสตาร์ทใหม่ๆ ยังไม่มีแรงดันน้ำมันหล่อลื่นอย่างเต็มระบบนะครับ ถ้าคุณออกตัวอย่างแรงทันที เครื่องจะทำงานหนักโดยที่น้ำมันเครื่องนั้นยังไม่ได้ไปเคลือบส่วนทั่วๆไป ผลก็คือเกิดการสึกหรอเร็วกว่าควร โดยเฉพาะช่วงเครื่องเย็นตอนเช้าๆ เคล็ดลับก็คือหลังสตาร์ทรอ สามสิบถึงหกสิบ วินาที หรืออย่างน้อยค่อยๆออกตัวเหยียบไม่เกิน สองพัน รอบ เติมน้ำมันผิดประเภท รถบางรุ่นไม่ได้ออกแบบให้รองรับน้ำมันทุกประเภทโดยเฉพาะ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ถ้าเครื่องไม่ได้รองรับเติมบ่อยๆ เครื่องอาจจะพังเร็ว หรือบางคนเติมดีเซลในรถเบนซิน แบบนี้ก็พังทันที ไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ เคล็ดลับคือตรวจเช็คจากคู่มือรถ หรือดูสติ๊กเกอร์ที่ฝาถังน้ำมันให้ชัวร์ก่อนเติมเสมอ จอดรถตากแดดบ่อยๆ โดยไม่ได้ดูแล การจอดรถตากแดดทุกวันโดยไม่ดูแล อาจจะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่ผ่านไปปีหนึ่ง หนังอาจจะเกิดการแตกร้าว สีซีด พวงมาลัยเหนียว คอนโซลบวม เสียหายหลายหมื่นนะครับ แถมบางคันกล้องหน้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะเสื่อมไวกว่าด้วย เคล็ดลับใช้ม่านบังแดดจอดในที่ร่ม เคลือบสีหรือเคลือบแก้ว ใช้น้ำยาหม้อน้ำปลอม บางคนเห็นน้ำยาหม้อน้ำราคาถูกแล้วซื้อใช้เองจากตลาดนัดหรือตลาดออนไลน์ น้ำยาที่ไม่มีคุณภาพหรือผสมสารเคมีที่ไม่ถูกต้องจะกัดระบบหม้อน้ำทำให้ตันรั่วพัง ผลที่ตามมาก็คือเครื่องฮีทสึกหรอหนัก ต้องยกเครื่องใหม่ เคล็ดลับ ใช้ของแท้จากศูนย์หรือจากร้านที่ไว้วางใจเท่านั้น เช็คระยะแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ไม่มีการตรวจเช็คอื่นๆ บางคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งทุกหมื่นกิโล แต่ไม่เคยตรวจเช็คระบบเบรก ยาง แบตเตอรี่ หัวเทียน หรือแม้แต่กรองอากาศ สุดท้ายรถอาจจะเบรกแตก ยางระเบิด เครื่องอืด สตาร์ทไม่ติดโดยที่ไม่ได้รู้ตัว เพราะฉะนั้นแล้วเคล็ดลับทุก หนึ่งหมื่น กิโลควรเช็คระยะอื่นๆประกอบไปด้วย หรือให้ช่างเช็คเบื้องต้นก็ยังดี จำไว้นะครับ รถไม่ได้พังเพราะว่ามันแก่หรือว่าใช้อายุเกินควร แต่มันพังเพราะเราดูแลแบบผิดๆ ใครเคยทำแบบนี้บ้าง มาเล่าในคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ ติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับ เพราะว่าทุกปัญหาเรื่องรถ ถ้าเรารู้ทันมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก รถไม่ได้พังเพราะอายุ แต่มันจะพังเพราะนิสัยคนขับ
Get in the fast lane, learning all the tricks. With Ruenrock, Ruenlek, no car problem. We're driving, thriving together, we'll go far. Join the Ruenrock, Ruenlek family, reach for the stars, Ruenrock.